ครับนี่
อัมพรผ่องใส ท่านรองประธานสภาทองสุขเกษสิริและนางสาว
มาเบิ่งขบวนลำของบ้านม่วงหมากนนจำปาหนองแคนนะครับ
วิไลพรละเอียดอ่อนค่ะ สำหรับชุดการแสดงนี้ ได้รับเกียรติจากทีมงานน้องบอลลี่ อำนวยการแสดงแล้วก็อำนวยการแสดงยิ่งใหญ่ผู้ใหญ่สุรัตน์ผู้ใหญ่อัมพรผู้ใหญ่
ครับเบิ่งที่
สุริสัน
สามบ้านนะครับ ชุดที่สี่นะครับ บั้งไฟครับสวยงามอ่อนซอย โอ้มีฮอดกี่สร้างครับขนาดนี้ โอ้
ปวงข้าขอสาดุดีเถิดบารมีองค์ศรีกษัตรา ราชาผู้ทรง บุญญา องค์มิ่งมหาวชิราลงกรณ์เอกองค์มิ่งมหาไกรสรหน่อเนื้อบวรราชวงศ์จักรี ศรีสยามคู่พื้นปฐพีปกครองธานีสารพีร่มเย็น ทรงเป็นดุจร่มโพไซ แผ่น้ำพระทัยทั่วพื้นธรณี ใต้ฝ่าละอองธุลีน้อมบารมีถวยศรีสวัสดิ์งาม เกียรติขจรได้เรื่องลือนามสืบสันติวงศ์งามราชธานีไทย ทศพิธราชธรรมเกิดไกลพาลาชาวไทยได้เพิ่มบุญบารมี
ครับเริ่มต้นแล้วครับนี่ บ้านนจำปาบ้านม่วงหมากบ้านหนองแคน นี่คือขบวนบ้านธาตุครับ ไปเนี่ยบ้านธาตุ รำสวยครับ แต่ละคนแต่ละขบวนครับ แข่งขันประชันกันแน่นอนครับ
ทรงทำประดุจน้ำในน้ำทรง เลิกพิธีทองเปมงคลพระชนะสา เทิดไทยขัตติยวราชา องค์มหาวชิราลงกรณ์ไทย ผู้ทรงไทยนาบุญบารมี พระศรีสุเรืองรอง ไทยทองด้วยพระพรกษัตริย์ ประทีปไทยชาติสวรรค์บูชา ถวยทรงมาองค์ชันของไทย นอบน้อมพระพุทโธ องค์ธรรมโมทรงพบไกล
โอ้ สาวน้อยครับ
บารมีได้ช่อใหญ่ อัญเชิญไทยได้บำเพ็ญสยมพร องค์บวรราชันเกษม
นะครับ อย่าลืมนะครับ วันนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นำเด้อ ช่องคุณหรรษาพาเลาะครับ บรรยากาศงานบุญประเพณีมาฝากพี่น้องนะครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ